เอาไงดีเมื่อแฟนบอกขอลดสถานะ ซึ่งถ้าจะพูดตรงๆก็คือการบอกเลิกแบบอ้อมๆที่เป็นการบอกเลิกแบบว่าไม่อยากจะทำร้ายจิตใจอะไรกันไปมากกว่านี้นั่นเองค่ะ ซึ่งหลายคนอาจจะเคยเจอเหตุการณ์หรือบางคนกำลังเจอเหตุการณ์นี้อยู่ณตอนนี้ก็ได้เนาะ สิ่งที่เราจะรับมือนะโค้ชเชมบอกเลยว่าอันดับแรกคือเราเสียใจถูกไหม เราเสียใจโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยร้องไห้ฟูมฟายนี่แหละเนาะ บางคนอาจจะร้องไห้แบบเสียใจเป็นแบบหลักอาทิตย์เลยก็มี ซึ่งไม่ผิดนะคะ แล้วก็ไม่ได้แปลกด้วย มันเป็นกลไกหนึ่งที่เราใช้ฮีลใจตัวเอง เพื่อที่จะปลดปล่อยหรือว่าระบายความทุกข์ที่อึดอั้นในใจที่เราเสียใจ
เวลาของเราออกมา
เวลาที่เราเสียใจหรือเราร้องไห้ออกมาเยอะๆแล้วอ่ะ คุณจะรู้สึกได้เลยเนาะ สมองคุณจะโปร่ง คุณจะโล่ง แล้วคุณจะเริ่มคิดได้ โอเคไหมคะ สเต็ปถัดไปข้อที่สองคือ เวลาที่เราเจอแบบนี้หลายคนอาจจะช็อก สิ่งที่โค้ชเชมจะบอกคือ ช่วงแรกเนาะ ให้คุณขาดการติดต่อกับเขานะคะ ไม่ต้องพยายามไปรื้อฟื้นขอคบหรืออะไรก็ตามแต่ เราจงเข้าใจนะ เวลาคนเราเริ่มที่จะตัดขาดใครสักคนหนึ่งออกจากชีวิต หรือว่าบอกเลิกเราไปเนี่ย สมองเขาเขาคิดมาดีแล้ว เขาคิดมานานแล้ว เขาเอาเหตุผลหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมามัดรวมกันว่าโอเคมันใช่ มันไม่ใช่ว่าแค่เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นผุดขึ้นมาแล้วโอเคฉันเลิกกับเธอเลย ไม่ใช่ แต่เขาจะคิดทบทวน สมมติบางคู่คบกันมาสิบปี ตั้งแต่ปีแรกที่คบกันเลยค่ะ เอา เอาเหตุผลมาทบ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 จนเขาแบบตกผลึกผนวกเป็นว่าโอเคเลิก ดังนั้นการที่คุณจะติดต่อส่งข้อความง้องอนอะไรโค้ชจะบอกเลยว่าไม่มี ไม่มีประโยชน์ ไม่มีความหมายด้วยซ้ำสำหรับบางคนนะคะ เขาอาจจะมองเราเป็นแค่ของตายด้วยซ้ำ หรืออาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยดีแล้วที่เลิกกับเราไปก็ได้ สิ่งที่คุณจะทำได้ณโมเมนต์นั้นที่โค้ชเชมจะบอกคุณเลยว่าขาดการติดต่อ อย่าวนลูปกลับซ้ำนะคะ แล้วพอเราคิดแบบนี้ได้ สิ่งที่เราจะต้องมาทำคือ ปั้นตัวเองขึ้นมาใหม่ สร้างตัวเองที่สตรอง ทรงคุณค่า คู่ควรขึ้นมาใหม่ โดยการที่คุณจะต้องพัฒนาตัวเองนะ อันนี้คือคีย์หลักๆ ไม่ใช่ว่าเขาเลิกกับคุณแล้วคุณชีวิตยิ่งแย่มากกว่าเดิม อันนี้ยิ่งเขาจะรู้สึกว่าโอเคกูตัดสินใจดีแล้วที่กูเลิก อย่าให้คนมาดูถูกคุณแบบนั้น แล้วก็อย่าเอาคำว่ารักหรืออะไรก็ตามแต่ใครสักคนหนึ่งที่มันทำให้ชีวิตคุณต่ำต้อยลงไปนะ ใครฟังโค้ชเชมชีวิตคุณต้องดีขึ้น คุณจะต้องเป็นบัวเนาะที่มันผุดขึ้นมาเหนือน้ำแล้วสง่างามให้คนชม โอเคไหมคะ ต้องทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น หลายคนมีความสามารถที่แตกต่างกัน ชอบอะไรไม่เหมือนกัน เอาสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณทำได้ดี แล้วมันดีต่อชีวิตของคุณ โฟกัสสร้างสิ่งนั้นค่ะ เวลาที่คุณประสบความสำเร็จ ไอคนที่เคยทิ้งคุณ ไอคนที่เคยบล็อกคุณ ไอคนที่เดินจากคุณไปอ่ะ ก็จะแหงนหน้ามองคุณแบบนี้แหละ เออ นะคะ ตัวคุณเองพอไปอยู่ตรงนั้นแล้วคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยด้วยซ้ำ ไม่ได้รู้สึกโกรธ ไม่ได้รู้สึกเกลียด ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แค่รู้สึกแบบว่า เอ้ย บางคนอาจจะรู้สึกขอบคุณก็ได้ ที่คนคนนั้นอะทำให้เราได้ค้นพบว่า เฮ้ย การที่เราถูกทิ้งอะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ที่ทำให้เราได้สร้างสิ่งที่มันดีที่สุดในชีวิตของเรา เก็ตนะคะ หลายคนเป็นแบบนั้น โค้ชเชมเองเหมือนกัน เมื่อก่อนเคยจมกับความรักมากๆเลยเนาะ แต่วันนี้ พอเจอเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตอะ โดยเฉพาะความรักที่เรารู้สึกว่าเราอินกับเขามากๆเลย แล้วเราเสียใจหนักมากเลย รักครั้งนั้นช่วยชีวิตเราโดยการที่ทำให้เราได้ค้นพบสิ่งที่เราชอบนะคะ ซึ่งโค้ชเชมได้รวบรวมทั้งหมดเลยเนาะไว้ในคอร์สออนไลน์ที่มีชื่อว่าจิตวิทยากับความรัก โค้ชจะบอกเลยนะว่าการที่คุณเจอเหตุการณ์แบบนี้หรืออะไรก็ตามแต่จะก้าวข้ามผ่านแล้วมีชีวิตที่ดีมากขึ้น มีความรักที่ดีมากขึ้น อ่านคนออกมากขึ้น แล้วไม่ทำให้ตัวเองไปวนลูปซ้ำนั้นน่ะ คุณต้องมีความรู้ก่อน ถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้คุณสังเกตตัวเองได้เลยว่าเฮ้ยชีวิตฉันก็วนอยู่เหมือนเดิม เลิกกับคนนี้คบกับคนใหม่ก็ยังวนเป็นวงกลมงูกินหางแบบนี้เหมือนเดิม นั่นเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องพัฒนาตัวเองด้านไหน คุณอ่านเกมไม่ออกในเรื่องของจิตวิทยา โค้ชเอ็มได้รวบรวมทั้งหมดนะในจิตวิทยาสอนรักค่ะ ราคา Early Bird รับสิบท่านแรก นะคะ พร้อมที่จะเรียนเร็วๆนี้ ใครสนใจเข้ามาสอบถามโค้ชเชม ติดต่อได้ที่แอดเชเอมหรือโทรเข้ามา หรือแม้กระทั่งนะคะ กดเนาะลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ